PIGPOT PODCAST ความรู้ infinity ย่อยต้มเสิร์ฟให้ท่านภายใน แปด นาทีต้องเข้าใจ Brought to you by Boehringer Ingelheim Animal Health Thailand.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PIGPOT Podcast เพราะความรู้ไม่มีที่สิ้นสุดครับ เราจะมาสรุปต้มยำทำข่าวให้ทุกท่านในเวลา แปดถึงสิบ นาทีครับ จาก episode ที่แล้วนะครับ เราได้ไปเรียนรู้ในเรื่องของตัวเนื้อสุกรแบบ พี เอส อี กันแล้วนะครับ ใน episode นี้เราก็จะมาดูกันว่าจะมีวิธีไหนที่จะมาช่วยลดการเกิด พี เอส อี ในเนื้อสุกรได้ครับ โดยเรานะครับสามารถลดการเกิด พี เอส อี ได้ทั้งจากการจัดการทั้งเรื่องสภาพอากาศครับ ซึ่งมอร์แกนได้กล่าวไว้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ว่าฤดูร้อนหรือในช่วงที่สภาพอากาศมีความแปรปรวน จะมีโอกาสทำให้เกิด พี เอส อี มากกว่าในช่วงสภาวะอากาศปกติถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เราจึงต้องควบคุมอุณหภูมิให้เหมาะสม โดยเฉพาะในสุกรขุนช่วงท้ายครับ และที่เรารอพักขายนอกจากนี้การจัดการในช่วงก่อนฆ่าก็มีความสำคัญครับ มิลเลอร์กล่าวไว้ในปี สองพันหนึ่ง ครับ ว่าไม่ควรทำให้สุกรที่จะฆ่าเกิดความเครียด ต้องให้สุกรมีการพักผ่อนอย่างเพียงพอนะครับ การจับบังคับสุกรก่อนฆ่า ไม่ควรทำให้สุกรดิ้นมาก เพราะการดิ้นของสุกรครับ จะไม่มีผลต่อการหลั่งกรดแลคติกในกล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้นการไล่สุกรในปัจจุบันครับ จะเห็นได้ว่ามีการไล่ขายในช่วงที่มีอากาศเย็น เช่นช่วงเช้า และใช้อุปกรณ์การไล่ที่กระทบกระเทือนน้อยที่สุดครับนอกจากนี้ครับ Apple ได้กล่าวไว้ในปี สองพันหนึ่ง ว่าควรมีการอดอาหารอย่างน้อย แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงครับ เพื่อลดระดับไกลโคเจน ก็จะช่วยลดอัตราการเกิด พี เอส อี ได้เช่นกันครับ การจัดการการให้อาหารนะครับ จากงานศึกษาของมหาวิทยาลัยโอเรกอนที่ผ่านมา พบว่าสุกรจะมีอัตราการสร้างกล้ามเนื้อหรือเนื้อแดงนะครับ จากแรกเกิดเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ และอัตราการสร้างจะเพิ่มขึ้นไปถึงจุดสูงสุดที่น้ำหนักประมาณ ห้าสิบ กิโลกรัมครับ จากนั้นอัตราการสร้างเนื้อแดงจะค่อยๆลดลง ส่วนอัตราการสร้างไขมันนั้นจะเริ่มสร้างตั้งแต่แรกเลยครับ และเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงอายุจับขาย ทำให้การให้อาหารที่มีพลังงานสูงในช่วงท้ายนะครับ จะส่งผลในเรื่องของการสร้างไขมันมากกว่าเนื้อแดง ดังนั้นการให้อาหารสุกรที่เหมาะสมต่อคุณภาพซากในปัจจุบันนะครับ จะให้อาหารความเข้มข้นสูงตั้งแต่ช่วงแรกๆ โดยเน้นตั้งแต่หย่านมจนถึงช่วงสุกรเล็ก หรือประมาณน้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัมครับ และค่อยๆปรับลดระดับความเข้มข้นลง ช่วงสุกรขุนระยะท้ายจะเป็นการให้อาหารที่มีพลังงานลดลงครับ เพื่อไม่ให้นำไปสร้างเป็นไขมันมาก แต่ยังต้องมีการเสริมทั้งในเรื่องของโปรตีนและกรดอะมิโนให้เพียงพอครับนอกจากนี้นะครับ เนื่องจากบางฟาร์มมีการแยกเลี้ยงสุกรแบบแบ่งเพศ ทำให้สามารถปรับสูตรอาหารให้เหมาะสมกับเพศได้ โดยซากสุกรเพศเมียครับ มักจะมีแนวโน้มสัดส่วนเนื้อแดงต่อไขมันที่ดีกว่าสุกรเพศผู้ตอนครับ สอดคล้องกับงานศึกษาของโกเวอร์ในปี สองพันสิบเจ็ด ที่พบว่าสุกรเพศเมียมีความหนาของไขมันสันหลังต่ำกว่าสุกรเพศผู้ถึง สิบ มิลลิเมตรครับจึงเป็นอีกแนวทางหนึ่งครับ ในการแยกสูตรอาหารสำหรับเพศเมียกับเพศผู้โดยเฉพาะเพื่อปรับระดับพลังงานให้เหมาะสมกับเพศสุกรครับ การเสริมสารอาหารอื่นๆครับที่จะทำให้เนื้อสุกรมีสีเข้มขึ้นได้ เช่น วิตามิน อี บวกซีเลเนียม หรือแร่ธาตุอื่นๆ อย่างเช่นแมงกานีสครับ จะส่งผลในเรื่องของการลดการเกิด lipid oxidation ซึ่งจะทำให้เนื้อสุกรไม่ซีดระหว่างวางขายได้ครับ ตรงนี้ก็มาจากงานวิจัยของ Apple ในปี สองพันเจ็ด ครับ เรื่องของแสงในโรงเรือนก็มีผลต่อคุณภาพซากเช่นกันครับ ปัจจุบันครับการเลี้ยงสุกรในบ้านเรามีการเน้นการให้แสงมากขึ้น เพื่อให้ส่งผลทั้งในเรื่องของการเจริญเติบโตและการกระตุ้นการกินได้ นอกจากนี้ครับ ชั่วโมงแสงยังส่งผลต่อเรื่องซากอีกด้วย มีงานศึกษาของเทรากิในปี หนึ่งเก้าแปดหก ครับ เปรียบเทียบระหว่างสุกรที่เลี้ยงในที่มืด กับสุกรที่มีการให้แสง พบว่ากลุ่มของสุกรที่เลี้ยงในที่มืดนะครับ จะมีการสะสมของไขมันมากกว่ากลุ่มที่ได้รับแสงครับ นอกจากนี้ความเข้มของแสงก็ยังส่งผลต่อเรื่องแผลกัดกันที่ผิวหนังด้วย จะส่งผลต่อมูลค่าในการขายสุกรขุนด้วยนะครับ ถ้าหากความเข้มแสงสูงเกินไป ก็จะส่งผลให้เกิดความเครียดและการกัดกันได้ครับ ในงานศึกษาของมาเตลลี่ในปี สองพันสิบ แนะนำว่าในโรงเรือนสุกรขุนควรจะมีความเข้มแสงอยู่ที่ สี่สิบถึงแปดสิบ ลัก และชั่วโมงการให้แสงที่ สิบสี่ถึงสิบหก ชั่วโมงต่อวัน ก็จะส่งผลดีต่อทั้งการเจริญเติบโตและคุณภาพซากครับ ส่วนในปัจจัยด้านสุขภาพนั้นก็ส่งผลต่อคุณภาพซากเช่นกันนะครับ โดยเฉพาะโรคที่มีผลต่อการเจริญเติบโตและการสร้างกล้ามเนื้อแดง เช่น ไมโคพลาสมา ไฮโอนิโมนิอี และพอไซเซอร์โคไวรัสทูครับ โดยมีงานวิจัยในฟาร์มสุกรที่ประเทศเบลเยียมครับ พบว่าสุกรที่ได้รับวัคซีนของไมโคพลาสมาและเซอร์โคไวรัส มีเปอร์เซ็นต์ lean ที่สูงถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และให้ผลกำไรจากคุณภาพซากสุกรที่ดีกว่าถึง สอง ยูโรต่อตัวครับ ถือว่าการควบคุมสุขภาพก็เป็นปัจจัยที่สำคัญไม่แพ้กันในการพัฒนาคุณภาพซากครับ ในส่วนของวันนี้ครับ หวังว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะได้รับความรู้และเนื้อหาสาระดีๆ เกี่ยวกับการสร้างผลกำไรอย่างเต็มประสิทธิภาพ จากการขายสุกรขุนได้อย่างครบถ้วนนะครับ ซึ่งในส่วนของวิชาการทางด้านสุกรอื่นก็ยังมีให้ทุกท่านติดตามทางช่องทาง PIGPOT Podcast TalkaTECH และ PiggyConnect Facebook Live นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ